กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันช่องการ์ตูน30 อาตี้ทีวีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ จุ๊บ ทำไมแถวนี้มันมืดจัง มองตัวละครไม่เห็นเลยแต่ผมจะเอา บันนี่ นี่บันนี่หลอนเลย นี่เรากดมาตรงรูปกระเป๋านะคะ เอาของเก็บให้หมด เอากุญแจมา แล้วก็มาตรงนี้ ออกไปข้างนอกอ้าวทำไมตรงนั้นมัน นี่เราก็จะอยู่ในแบบนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหารับเลี้ยงเด็กกันดีกว่าไปไหนที่รับเลี้ยงเด็ก อยากเลี้ยงเด็ก อยากเลี้ยงเด็กก็ต้องมีเด็กอยากเลี้ยงเด็กก็ต้องมีเด็ก ใครอยู่นี่ไหม ลองเข้าสิ เข้าไม่ได้อ่ะ มันใครยังไง เปิดแล้วเปิด ไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่าไปที่มีกุญแจสีทอง เธอหวัดดี เอ้า บันนี่อย่างฉันเนี่ยก็สนุกมันได้นะ ดูสิอยู่ในรถเข็นเอง กึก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  เฮ้ยหนูน่ารักอะมาให้พี่มา ให้พี่ ไปหาแม่ดีกว่า แม่คะทำไมแม่ทำภาพแบบนี้เหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยล่ะคะ อ๋อแม่เหรอแม่กำลังจะเลียนแบบไมเคิลแจ็คสันเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนนะคะต้องเอียงมาข้างหน้ามากกว่าไม่ใช่เอียงมาข้างหลัง แต่แม่ก็เก่งดีนะคะ ไปต่อดีกว่า ร้านโดนัทแบบนี้เราจะเข้าไม่ได้นะครับพวกร้านพวกเนี้ยเพราะว่าเราจะเข้าไม่ได้นี่มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวทุกคนลองไปดูนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะพาไปดูชื่อแมป เสียง นี่เอาจักรยานตรงนี้ บันนี่อยากเล่นชิงช้าบันนี่อยากเล่นชิงช้า บันนี่ไม่เอาบันนี่จะเล่นชิงช้า ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังหมดแรงที่จะลุกจะเดิน แค่พูดเข็นบันนี่อยากเล่นชิงช้าบันนี่จะกลับเป็นเด็ก ดื้อดื้อดื้อ เอาคนเมื่อกี้เป็นอะไรตายเหรอว้ายตายกุญแจสีทองตกอยู่ มาเดี๋ยวเก็บให้ หายไปละ เฮ้ยนี่มันคืออะไร วันนี้อยากเข้าไปวันนี้ก็ต้องได้ โอเควันนี้เข้าไปว้าววันนี้ชอบสระน้ำที่สุดเลยเย้วันนี้จะเล่นน้ำพร้อมกระโปรงปูฟ้าปะดาวฟังแต่วันนี้ตัวจริงมันใส่กระโปรงด้วยเหรอ ไม่ใส่นะ ไม่ได้ใส่ยาวขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูชื่อแมปเลยนะครับ อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ตัวละครผมนะครับคือตัวนี้ นี่ตัวละครผมคือตัวนี้เท่มากสวยเท่มากนี่เล่นแบบนี้เลยนะครับนี่ผมนี่ชื่อแบบนะครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ขออภัยกับเสียงดังด้วยนี่ เรากดมาตรงรูปตัวละครพวกนี้สวยอยู่มาสวยมากสวยมากโอ้ หลายสีเลยอะ ครบ5 นาทีแล้วผมจะเลิกเลย ไปหาแต่งชุดแต่งอะไรดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร ไม่รู้อะ แม่ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ดูอย่างเดียวมันคือสีผิวสีชมพูสีดำสีฟ้าสีน้ำตาลเข้มอ่อนโยนในเพชรตา ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ไหม ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะล้มจะเดินไป ฉัน เฮ้ยช่างเหอะ งั้นทุกคนลอง อยากเล่นแบบเหมือนผมก็เล่นได้เลยนะครับบ๊ายบายทุกคน